บนแม่บ่มักบนแต่ว่าเลขแม่มักล่าง
สวัสดีจ้าท่านผู้ชมเมื่อนี้นะคะหลังหวยออกแม่เกดกับสิมาสรุปนะคะ สรุปหวยให้นะคะแม่เกดสิพาเขาไปถามค่ะ
ใช่ป่ะ
เขาไปถามแม่ขวัญว่าแม่ขวัญเพิ่นถือว่าค่ะ เพราะว่าเลขของอาจารย์ฟ้าขาดกับเขาเต็มเต็มๆนะคะสองแปดนะคะ
เราแม่บ่มักเนาะ
สองแปดนะแล้วก็เลขของแม่ขวัญก็มีแปดสองกับแปดสามนะคะท่านผู้ชม แต่ว่ากับเลขปู้เข่ากับเขานะคะ
ก็มักล่าง
เดี๋ยวแม่เกดเสียวมาให้เบิ่งเนาะค่ะว่า ได้ตัวใดแต่ว่าตอนนี้เฮากับไปถามแม่ขวัญก่อนเนาะค่ะว่าแม่ขวัญเพิ่นได้หลายปานใดเนาะค่ะได้ยินข่าวว่าเพิ่นถูกฮอดสามตัวนะคะท่านผู้ชมเฮาก็ไปลุ้นกันว่าแม่ขวัญเพิ่นได้
ตื่นสามตื่นโตน
เท่าใดเนาะค่ะ เพิ่นกับเขาเนาะค่ะแต่ว่าออกตัวร่องนะคะท่านผู้ชม บ่แม่นตัวเด่นเด่นนะคะมักออกแต่ตัวร่องค่ะ สวัสดีจ้าแม่ได้หลายปานใดคะงวดเนี่ย
สวัสดีจ้าโอ้ได้ค่าปลาทู
อ่ะ บอกท่านผู้ชมแน่ได้ค่าปลาทูค่ะ
ค่าปลาทูกับค่า น้ำขวดอยู่ดอก <laughs> เพิ่น
อ่ะ เพิ่นว่าได้ค่าปลาทูกับค่าน้ำขวดนะคะท่านผู้ชม
มันบ่มักเนาะจะเสียจังไดมันมักแปดสอง
เอา
อาจารย์ก็เน้นให้สองแปดก็บ่มักอาจารย์ท้องฟ้าขาด
แปดสอง อืม
อาจารย์เจ้าของนั่นล่ะ
จ้า จ้า
ผู้เพิ่นสอนมาล่ะ เพิ่นว่าเสียในนะเสียหน้าเอาสองแปด
จ้า จ้า
ก็ว่าบ่มัก ก็สั่นก็ซื้อเลขตัวไว้ซะจักสิบบาทก็เลยซื้อยี่สิบบาทไว้ เลขหกสองแปด
หกสองแปดนะ
ก็ว่ามักก็เพิ่นคุ้มซื้อดินี่
มองค่ะ
เพิ่นให้หลักร้อยมาหกกับสองเพิ่นให้มา
อ่ะ
คันว่าเอาสองเอาหกใส่ซะเพิ่นว่าก็เลยซื้อตามใจเพิ่น
จ้า
ก็ได้แค่นั้นล่ะ
อืม
แต่ว่าคันตกล่างสิได้อยู่หลายหมื่นอยู่
อืม
ซื้อล่างหลายหมื่นอยู่ซื้อแปดสามตัวเน้น
จ้า
คันแปดสามได้เป็นแสนพุ่นน่ะ
โอ้แปดสามได้เป็นแสนค่ะแปดสามได้เป็นแสนแม่เกดก็ได้คือกันจ้ะแต่ว่าแปดสองสองแปดแม่เกดละบ่ซื้อ
แปด แต่ว่า สองแปดซื้ออยู่แต่ว่าซื้อก็ซื้อเป็นหมื่นสองหมื่นอยู่แต่ว่าตัวกราฟมันซื้อหน่อยๆโอ้ยได้ค่าเลขขึ้นก็ยังดีก็เลยซื้อ
ค่ะ
สี่หาพันหนึ่ง
ค่ะ
ได้เท่านั้นก็เอาตัวมันได้ตั้งแต่มันได้ซื้อแค่นี้เด้
จ้ะ
ก็ได้ก็อยากได้หลายดอกเนาะเฮ็ดจังไดวาสนา
เลข เลขสามตัวนี่เป็นของเลขของอาจารย์ฟ้าขาดบ่แม่หกแปดสอง
ท้องฟ้าขาดอะไรเพิ่นให้หลักร้อยมากหกกับสองเพิ่นเน้นให้
อืม นี่ค่ะ
ถ้าบ่มากสองหันเอาหกใส่เพิ่นว่า
ค่ะ
ก็เลยลองซื้อ หกแปดสองหกแปดหนึ่ง
ค่ะ
มันเลยออกหกสองแปดออกตัวกลับ
อืมก็เลยได้โตดเป็นบ่ค่ะ
ได้โต๊ด
ค่ะ
เท่านั้นล่ะ เฮ็ดจังไดล่ะเนาะโนมัก
ได้ตะคาปะทู่ขึ้นเนาะค่ะ
ได้
ได้
มันเลขล่างเนาะมาเลขล่างเพราะคิดว่าสิออกบนเนาะ
จ้ะ
บ่ได้คิดว่าสิออกบนซื้อกันไว้ซื้อเด้อนี่
อืมคันออกเลขล่างเนาะค่ะคันออกเลขล่างนะแม่ควรก็สิได้หลายอยู่เนาะค่ะ
นักล่างโอ้กันนักล่างอ่ะก็ได้อยู่สี่หาหมื่นอยู่
อันนี้มันไปเป็นเลขบนเนาะค่ะท่านผู้ชม
เป็นเลขบนเป็นเลขบน
เป็นเลขบน
เฮ็ดจังไดวาสนาเนาะสร้างมันเถอะ
ค่ะ วาสนา แล้วงวดหน้าเนาะค่ะงวดหน้าเฮาก็รอใหม่เนาะค่ะเลขของแม่ขวัญกับเลขของอาจารย์ของ อาจารย์ท่องฟ้าขาดเนาะค่ะท่านผู้ชม
ของอาจารย์ท้องฟ้าขาด อาจารย์แม่ขวัญนี่ล่ะเพิ่นสอนมาแตะโดนแล้ว
รอนะคะอืม แม่ขวัญเป็นลูกศิษย์เพิ่นเนาะค่ะ
ลูกศิษย์เพิ่น
อืม
เพิ่นว่าสิมาปรากฏตัวในงานนี่ก็จะสิได้มาบ่ได้มาลูกโควิดเพิ่นย้านย้านบ่ได้มาอยู่
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นว่าสิมาอยู่ที่แรก บัดเอาไปมาจะสิได้มาหากันบ่ได้มาดอก แต่บ่ได้มาก็สิไปติดตามให้คือเก่าหั่นล่ะให้ท่านผู้ชมเพิ่น
ค่ะ
ติดตามเบิ่ง
ค่ะ
อาจารย์นี่เพิ่นให้สอนมาแต่โดนแล้ว แต่เป็นสาวพุ่นเว้าง่ายๆโลดพ้อกัน
ค่ะ ค่ะ
เป็นลูกศิษย์กัน เพิ่นเฮ็ดมาแต่ แม่ขวัญเป็นสาวพุ่นแต่สิบเจ็ดปีพุ่น แต่ว่าแม่ขวัญบ่เคยสนใจดอกแต่กี้ซื้อเลขว่าเป็น หัวจะมาซื้อเป็นตอนเฒ่านี่ล่ะ ซื้อน้ำเพิ่นแต่กี้แต่เป็นสาวบ่กล้าซื้อ บาทหนึงก็เสียดายเงินย่านมันบ่ถือเดี๋ยวนี้ซื้อเป็นอยู่ ก็หั่นล่ะเท่านั้นล่ะ
ค่ะ ก็เป็นจังไดก็งวดหน้าเนาะค่ะงวดหน้าเฮาก็เอาไม้ผู้ใดผู้ใดถูกเลขนำแม่ขวัญเนี่ยเนาะค่ะเนาะแล้วก็ของอาจารย์ท้องฟ้าขาดเนาะค่ะ
อืม ติดตาม
เดี๋ยวแม่เกดก็สิให้เบิ่งเนาะค่ะว่าเลขของอาจารย์ท้องฟ้าขาดตัวใดกับของแม่ขวัญเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ ท่านผู้ชม เลขของอาจารย์ท้องฟ้าขาดที่แม่เกดลงให้เนาะค่ะ นะคะมีสิบ แปดกับสองแปดนะคะเพิ่นก็ให้เน้นๆนะคะ สองแปดนะคะท่านผู้ชม ผู้ใดถือแน่นอนค่ะ งวดหน้าเฮาก็ตามไม่เนาะค่ะตามอาจารย์ท้องฟ้าขาดกับตามเลขของแม่ขวนเฮาเนาะค่ะ ว่าได้ตัวใดเนาะค่ะ แล้วก็เลขเนาะค่ะ อีกอาจารย์นะคะอีกอาจารย์หนึ่งนะคะเพิ่นก็ให้มาเพิ่นก็เข้าคือกันเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่เกดให้เบิ่ง เลขของอาจารย์อันขอโทษค่ะ เลขของแม่ขวนนะคะก็มีแปดสองแปดสามนะคะ ก็เข่าอยู่เนาะค่ะเข่าเข่าตัวนี้เนาะค่ะ เข่าแปดสองนะคะท่านผู้ชม เป็นจังไดเดี๋ยวงวดหน้าเนาะค่ะงวดหน้าแม่เกดก็สิเอามาฝากต่อเนาะค่ะ เอามาฝากท่านผู้ชมคือเก่าเนาะค่ะ นะคะ งวดนี้ผู้ใดซื้อเลขนะแม่ขวนแน่นอค่ะ ถือบ่เนาะพากันได้หลายบ่เนาะค่ะ คันออกล่างเนาะค่ะออกล่างแม่ควรกับแม่เกดนี่ได้หลายเนาะค่ะแต่ว่า ไปออกบนเนาะค่ะท่านผู้ชมออกบน สองแปดเนาะค่ะแต่ว่าเน้นล่างนะคะเน้นล่างหลายเนาะค่ะ คันออกล่างนี่ได้หลายเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าคือว่าก็ได้ค่าค่าปลาทู <laughs> เนี่ยค่ะ แล้วก็อีกอาจารย์หนึงเนาะค่ะเดี๋ยวแม่เกดจะให้เบิ่งก็มี เขาอยู่ค่ะเลขของปูเฮาเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ เลขของปูเฒ่านะคะเลขของปูเฒ่า เลขของปูเฒ่าเพิ่นก็ให้เก้าสามนะคะเก้าสามเก้าหนึ่งนะคะเจ็ดเก้าสามเก้านะคะท่านผู้ชม นี่แหละค่ะ งวดที่แล้วปูก็ให้ศูนย์สามสี่ก็ออกข้างหน้านะคะอันนี้ของเลขของปูเขาเพิ่นก็ ออกตกกลับนะคะแต่ว่าเดี๋ยวแม่เกดก็สิตามให้คือเก่าเนาะค่ะเลขของปูเฒ่าเฮาเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ ผู้ใดเข้าไปเบิ่งคลิปของแม่เกดกสิคงกสิถูกเนาะค่ะถูกไปน้ำกันเนาะค่ะเลขของปูเฒ่าแล้วก็ เลขของอาจารย์ท้องฟ้าขาดนะคะแล้วก็เลขของแม่ขวนเฮาเนาะค่ะ ที่จะเข้าน้ำกันนะคะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่งนะคะงวดวันที่หนึ่งเดี๋ยวแม่เกดตามให้ต่อนะคะตามต่อให้เนาะค่ะงวดนี้ค่ะ เลขเขานะคะ ถือผู้ใดถือก็ไปน้ำกันนะคะ กับบ่ถือหลายคันเด่นเลขล่างอะค่ะบ่ถือเนาะค่ะ กันไว้บนหน่อยๆนึงนะคะท่านผู้ชม ก็อีกมีนะคะอีกมีป้าผู้หนึงนะคะเพิ่นก็ถูกทุกงวดนะคะเพิ่นถูกทุกงวดนะคะ เพิ่นถูกทุกงวดคือกัน ถูกแต่ว่าเฮาแม่เกดก็สิเข้ามาถามอีกค่ะเพราะว่าให้เฮ็ดให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะคะหลังหวยออกนะคะ ได้เลขมาจากไสเนาะค่ะนี่คือถูกทุกงวดแท้
โควิด โควิด
โอ้เลขโควิดนะคะท่านผู้ชมสิบเก้านะคะจักสิซื้ออีหยังว่าซั่นเพิ่นว่า
โควิด
งวดก่อนเพิ่นก็ถูกนะคะนี่ งวดนี้ได้ได้หลายปานใดจ้ะ
สามตัว
ได้สามตัวสามพันนะคะสามพันก็คือว่าเฮางบหน่อยนะคะงบหน่อยก็ซื้อตามหน่อย
ซื้อสิบแปด
สิบแปดนะคะ
สิบแปด
สิบแปด เบิ่งนะคะเพิ่นก็ถืองวดเพิ่นถืองวดนี้งวดที่เท่าใดฮะ
สองแล้ว
งวดที่สองงวดที่สาม
แม่นบ่
อืมสามงวดแล้วนะ
ที่ถือลอตเตอรี่สองใบกับเลข
อืม ได้อืมเลขถูกลอตเตอรี่พร้อมเนาะค่ะถูกลอตเตอรี่พร้อมงวดนี้แต่ว่าเฮายังบ่ไปลุ้นว่าเพิ่นถูกลอตเตอรี่บ่เพิ่นยังบ่ตรวจเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ได้สามงวดนะคะแต่ว่างวดงวดที่สี่เฮาก็ตามต่อเนาะค่ะเดี๋ยวแม่เกดตามต่อมาให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะ อันนี้ก็ เป็นแอดมินนะคะแอดมิน <laughs> แอดมินของแม่เกดที่ลงคลิปให้แม่เกดนะคะนี่ค่ะค่ะ นะคะตัวจริงนะคะ ไปเรื่อยๆ
ขอให้ได้ทุกงวดไม่ต้องเอาเยอะเอาไปเรื่อย
เออ งวดหน้าก็ขอให้ทุกคนถูกไปนำกันคือเก่าเนาะจ้างวดนี้ก็ได้แค่ค่าปลาทูเนาะค่ะงวดนี้ก็บ่ได้หลาย นะคะ
ๆมินซื้อเลขบ่หลายซื้อน้อยบ่กล้าเล่นหลาย
อืม อ่า บ่กล้าเล่นหลายงบน้อยเนาะค่ะคนงบน้อยก็ซื้ออย่างละ สองสามพันเนาะค่ะสองสามพันหมุนเสียงแม่ขวนมากกระทั่งผุนเนาะค่ะอาจารย์ท้องฟ้าขาดนะคะท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แม่เกดนะเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้แม่เกดหาคลิปต่อๆไปมาฝากท่านผู้ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ แม่
กินน้ำแน่
คือน้ำลำไยด้วยนี่
พระเอกเฮาพระเอกหมอลำย่ำคืนเสียงจะบ่มีแล้วอเมซอน <laughs> มุกสางค่ะ บรรยากาศกับพากันถือกอยู่ค่ะถือกอยู่กับของอาจารย์ท้องฟ้าขาดนะคะอาจารย์ท้องฟ้าขาดอืม
ซื้อแต่สองซื้อสองห้า
อาจารย์ท้องฟ้าขาดแล้วก็
สองสี่ สามแปด
ขอเลขของแม่ขวนนะคะแล้วก็เลขของปู่เฒ่านะคะ เดี๋ยวงวดหน้านะคะแม่เกดตามต่อนะคะ สวัสดีค่ะ